เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในแมพ Stand Awake นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนหา Star Platinum กับ Dio แบบง่ายๆกันนะครับก็สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยนะครับก็คือเจ้า Stand ตัวนี้นะครับเจ้า Stand ตัวนี้ชื่อว่า White Snake นะครับ White Snake AU นะครับเป็นร่างสีม่วงนะคุณผู้ชม สามารถหาได้จากธนูธรรมดาทั่วไปเลยนะครับนี่โอกาสออกก็อยู่ที่ 1%นะครับนี่เราไปเริ่มดูวิธีทำกันเลยนะครับ เอาละครับเข้าสู่ช่วงวิธีการหาเลยนะคุณผู้ชมก็ให้ทำตามผมเลยนะครับนี่ก็เดินมาข้างหน้าผู้เล่นแบบนี้นะครับนี่ เอาละครับเพื่อคุณผู้ชมไม่เชื่อนะผมก็จะให้ผู้เล่นข้างหน้านี้กินผลนะครับก็คืออีกหน้าจอแหละผมก็กินเองนะ นี่นะครับก็กินไปแล้วนะครับนี่เราก็เริ่มให้กันเลยนะครับนี่โดยการล็อกเป้าไปให้ตรงผู้เล่นนะคุณผู้ชมแล้วก็กด skill T นะครับ ดูนะครับ กดไปเลยนะ skill T นะคุณผู้ชมนี่ครับ กดไปจนกว่าผู้เล่นข้างหน้าจะรีตัวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรีตัวแบบไหนเรามาดูกันนะครับนี่ก็ปาครั้งที่2แล้วนะครับ เราดูนะครับครั้งที่3นะครับ รอแป๊บนึงนะครับมัน cooldown นะคุณผู้ชม ก็ครั้งที่3ก็ปาไปเลยนะครับ ก็นี่นะครับครั้งที่3ผู้เล่นก็รีตัวแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวลองกดใช้กันดูเลยนะครับ นี่นะครับเรากดใช้เราก็จะได้ Star Platinum ผ้าพันคอแดงมาแบบเฟี้ยวๆนั่นเองเลยนะครับนี่คือแบบไม่ต้องไปเสียเวลาปักธนูหายเนาะก็คือแบบ มาปั๊มจากเจ้าตัวนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนี่ก็คือแบบเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับนี่เราก็รีตัวกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหา Dio ให้ดูด้วยเนาะคุณผู้ชมก็คือหาง่ายมากนะครับแบบโคตรง่ายเลยคุณผู้ชมแบบ แค่มีตัวนี้ก็คือเราสามารถหาได้แล้วนะนี่ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เอาปลาครั้งหนึ่งก็ติดเลยนะคุณผู้ชมก็คือครั้งนี้ไม่ได้อะไรนะคุณผู้ชมครั้งนี้ได้ดาบนะครับก็คือแบบเกลือนะครับก็ไปต่อกันเลยนะครับ นี่ก็ทำการรีตัวแล้วนะครับ ก็มาเริ่มปากันใหม่เลยนะคุณผู้ชม กด skill T ไปเลยนะครับผมเล็งที่หัวกันแล้วกัน นี่ก็ปาไปเลยนะคุณผู้ชม เรื่อยๆนะเราก็ไม่รีบนะครับรอ skill cooldown กันด้วยนะครับนี่ครั้งที่2แล้วนะ ต่อไปก็ครั้งที่3นะครับ ครั้งที่3ครั้งที่3นี้ถ้าผู้เล่นแบบไม่ติดนะครับก็คือให้ทำการกินผลหลีตัวนะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเพิ่มเลือดแล้วก็ปาใหม่นะครับนี่แล้วก็ปาไปใหม่แบบนี้เลยเนาะ ก็ปาไปจนกว่าจะรีตัวอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม นี่ปาเรื่อยๆนะโอกาสติดก็เยอะอยู่นะคุณผู้ชมโอกาสติดเนี่ยก็คือเยอะเหมือนกันนะครับแต่โอกาสไม่ติดก็มีนะคุณผู้ชมนี่รีตัวแล้วนะครับก็ดูนะครับได้อะไร ครั้งนี้ก็ได้ดาบเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมก็ทำการรีตัวเลยนะครับ นี่รีตัวแล้วเราก็มาเริ่มกันใหม่นะคุณผู้ชม ก็พักไปเลยนะครับนี่ปาไปอันแรกนะครับอันแรกติดแล้วนะคุณผู้ชมได้อะไรมาดูกัน นี่คุณผู้ชมอันแรกได้ The World นะคุณผู้ชมก็คือแบบโอ้โหแค่อันเดียวก็ออกแล้วก็คือแบบหาโคตรง่ายเลยนะไม่ต้องไปเสียเวลาปักธนูนะครับสำหรับเจ้า The World ตัวนี้ก็สามารถเอาไปทำทู Shadow ได้นะครับก็คือ เราก็ใช้หน้ากากแวมไพร์แล้วก็จะกลายเป็น The World อะไรนะผมลืมดูแวมไพร์นั่นแหละผมก็อ่านชื่อไม่ค่อยผมก็จำชื่อเขาไม่ค่อยได้นะครับนี่ก็เป็นอะไรที่โคตรง่ายเลยนะคุณผู้ชมแบบ easy มากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะมาลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ดูเป็นขวัญตาเลยนะแบบผมไม่ได้โกหกนะคือมันได้จริงนะครับคุณผู้ชมต้องไปลองเองนะครับ นี่เราก็มาเริ่มปากันใหม่เลยนะ เรื่อยๆนะจนกว่าจะรีตัวนะคุณผู้ชม นี่ก็ปานต่อเลยนะครับ ครั้งนี้ไม่ได้ก็สำหรับถ้าไม่ได้แบบนี้ก็ให้ทำการกินผลรีตัวเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมก็คือเพิ่มเลือดนะครับ ก็มาปากันต่อเลยนะ นี่นะครับติดแล้วนะครับ ติดแล้วก็ได้ Star Platinum ผ้าพันคอแดงอีกแล้วคุณผู้ชมก็คือแบบ ออกง่ายมากเลยนะคือแบบโอ้โคตรง่ายเลยนะครับถ้ามีเจ้า Stand ตัวนี้คือแบบโคตรโกง OP เลยนะครับคุณผู้ชมให้ Stand เพื่อนหรือว่าให้ Stand ผู้เล่นใหม่แบบ ง่ายดายเลยนะครับนี่เราก็จะกลายเป็นเทพเจ้าแห่งการให้ Stand นะครับคุณผู้ชมนี่ ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็แค่มาสอนแบบหา Stand แล้วก็คือหา Stand จากเต้าตัวนี้นั่นเองนะครับคือง่ายมากเลยนะครับเราไปปั๊มก็ได้นะปั๊มให้เพื่อนหรือว่าอะไรก็ได้นะคุณผู้ชม ก็นี่นะครับไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครรู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดหรือว่าตัวอะไรตรงไหนนะครับก็คือถ้าผู้เล่นที่รู้แล้วผมก็ขอโทษด้วยนะครับคือผมบอกคนที่ยังไม่รู้นะก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะคุณผู้ชมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย